จริง ถ้าทุกคนเห็นนะ อย่าซื้อนะ ถูกมากทุกคน และตัวนี้นะปัดเชื่อเลยว่าเวลาแปรงไปอ่ะ ปากเหม็นแน่นอนนะคะ นี่คือยาสีฟันสมุนไพรดีเดน อันนี้คือของลอกเลียนทุกคน จะดูยังไงออกนะคะ แต่มันมีวิธีดูนี่เลยนะคะ ตัว mark จะเป็นสีเขียว แบบนี้แล้วหลอดเนี่ยนะ หลอดเนี่ยแบบเนี้ยข้างหลังเนี่ยระบุอะไรแบบมั่วซั่วไปหมด ไม่มีอย.ไม่มีส่วนประกอบ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีฮาลาลด้วยนะคะ ไม่มีฮาลาลด้วย แล้ววัน expire อยู่ตรงนี้ด้วย คนละเรื่องเลย นี่แต่นี่ยาสีฟันสมุนไพรดีเดนนะ ลักษณะหลอดเป็นแบบนี้ทุกคนจ๋า marker สีดำนี่ยิงล็อตตรงนี้นะคะ ยิงล็อตที่ปลายหลอดแบบนี้ และที่สำคัญ คิว อาร์ code ตรงนี้สแกนได้นะคะ สแกนเช็คล็อตได้ และจะมีรหัสข้างหลัง จะมีตัว A ตัว B นั่นหมายความว่าเช็คย้อนกลับ A คือกะเช้า B คือกะกลางคืน เพราะเราเปิดโรงงานเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำระบุไว้อีกเพื่อจะได้เช็คย้อนไปว่าไอยาสีฟันหลอดเนี้ยทำที่กะไหนนะคะ ยาสีฟันหลอดนี้ทำกะไหน เพราะฉะนั้นนี่เลยนะคะ ลักษณะของยาสีฟันของแท้จะเป็นแบบนี้ mark สีดำนะคะ แล้วก็นี่ชื่อแบรนด์ดีเดนชัดเจนนะคะ ส่วนประกอบชัดเจนนะ ส่วนประกอบชัดเจนวิธีใช้ชัดเจน เลขอย.ชัดเจนและที่สำคัญมีฮาลาลนะ ฮาลาลมีเลขที่ระบุนะคะ ไม่ใช่ฮาลาลปลอมทุกคน เป็นฮาลาลที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่เอาโลโก้มาแปะปั้งนะคะ แล้วบาร์โค้ดสแกนได้ บาร์โค้ดนะคะ จะมีรหัสโรงงานด้วยคือ เจ็ดหนึ่งสองห้า แปดแปดห้า นะคะ คือรหัสประเทศไทยเนาะ เจ็ดหนึ่งสองห้า คือรหัสโรงงานนะคะ อันนี้คือบาร์โค้ดที่แท้จริง คุณจะไปมั่วบาร์โค้ดขึ้น เจ็ดหนึ่งสองห้า ไม่ได้ เพราะเลขข้างหลังจะไม่ตรงนะคะ เลขข้างหลังจะไม่ใช่ อันนี้เป็นบาร์โค้ดที่เราซื้อจากเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากระทรวงรหัสแท่งไทยนะคะ เป็นบาร์โค้ดที่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการเช็คง่ายๆนะ